สวัสดีค่ะ วันนี้ชั่วโมงภาษาไทยนะคะ มีคลิปเสริมเรื่องของภาษาถิ่น ในกรณีนี้วันนี้ครูจะนำเสนอภาษาถิ่นระยองนะคะ จริงๆบ้านเราก็มีภาษาถิ่นนะคะลูก เพียงแต่ปัจจุบันเนี่ยคนระยองน้อยคนที่จะยังพูดภาษาถิ่นนี้อยู่ ในบ้านฉางเนี่ยตัวบ้านฉางเองเหลือคนพูดน้อยมาก ถ้าจะเจอก็น่าจะเป็นแถวพลา แถวสำนักกระท้อน บ้างบางส่วนนะคะ ทีนี้ครูก็จะนำเสนอตัวภาษาถิ่นระยองให้นักเรียนได้รู้จักในฐานะที่ เราอยู่เมืองระยอง ก็ควรจะ พูดจาภาษาถิ่นระยอง ขออนุญาตนะคะ ต่อไปในคลิปครูจะพูดเป็นภาษาระยอง โอเคนะคะ เตรียมตัวกันกันเลยค่ะ ภาษาถิ่นเนี่ยมันมี ที่มาของการพูดนะคะ คือพูดตามท้องถิ่น ในที่นี้คือพูดเฉพาะในจังหวัดระยอง นะ จังหวัดระยองเท่านั้นที่พูดภาษานี้เนอเนอหน่อย อันดับที่สองจะต้องมีคำโดยโดยเฉพาะเจาะจงของมันนะ มีคำเฉพาะต้องแปล มีศัพท์ คนฟังก็จะงงงงงงงฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะ แบบที่สามก็คือใช้กันแค่ในท้องถิ่นใช้เพื่อสื่อสาร พูดเฉยๆลูกพูด พูดแต่ไม่เขียนเนาะไม่เขียน เขียนไม่ได้ มันแปลไม่ออก ไม่ใช่ภาษาเขียน เป็นแค่ภาษาสื่อสาร อยู่ในตามชุมชนเล็กๆ ในตัวเมืองก็ก็ไม่ค่อยพูด แต่ว่าในตลาดระยองเนี่ยก็จะมีแม่ค้าเขาพูดเหมือนกัน ถ้าเขามาจากสวนนะคะ ลักษณะของมันก็จะต่างไปจากภาษากลาง คือมันเนอ นะมันเนอไปหนึ่งพยัญชนะอ่าหนึ่งวรรณยุกต์นะ เสียงเนอจากสูงขึ้นไปหนึ่งเสียง แล้วก็มีภาษาถิ่นบ้าง ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่ค่อยพูดภาษาถิ่นเขาจะพูดภาษาเนอกันมากกว่า เช่นอ่าตัวอย่างตัวอย่าง มีดดื้นถ้าบอกว่ามีดดื้นเนี่ยคนที่อื่นไม่เข้าใจอะแต่คนระยองบอกว่ามันไม่คมคำว่าดื้นเนี่ยแปลว่าไม่คม มีดดื้นต้องหลับสักทีแล้วมันดื้นเหลือเกินประมาณนี้ คำที่สองค่ะกระเพิน กระเพินหมายถึงมันกระจัดกระจายมันระเนระนาดเต็มห้องไปหมด เช่นเอ่อ ไอ้แดงทำไมไม่เก็บของล่ะในห้องกระเพินไปหมด ก็คือของในห้องเนี่ยมันวางกระจัดกระจายกระเลียกระลาเต็มห้อง มันก็เรียกว่ากระเพินนะ ภาษาระยองว่ากระเพิน หนังยางหรือหนังสติ๊ก คนระยองเรียกว่ายางนืด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินแล้วคำนี้ไม่ค่อยมีใครใช้ยางนืดแล้ว เขาก็จะใช้หนังยาง ใช้หนังสติ๊ก ตามไป คำว่าพ่อ คนระยองจะเรียกพ่อ พ่อ ไม่ใช่พ่อด้วยนะ พ่อ เรียกพ่อ เสียงเนอ เสียงเนอ นะคะ แม่ก็เป็นแม่ แม่ เป็นแม่ นะ พ่อก็แม่ อีกอันหนึ่ง กล่องที่มีฝาปิด พวกเราเรียกกะอับ กะอับ ขดข้าวใส่กะอับ ก็คือตักข้าวใส่กล่องที่มีฝาปิด มิดชิด แล้วก็เอาไปกิน ประมาณนั้นนะ อ่ะ คำต่อไปค่ะ ฝนอ่อย ฝนอ่อยคือฝนตกน้อยๆ ตก ยิบยิบตกปล่อยๆ เดินตากได้นะ เรียกว่าฝนอ่อย นะคะ คือตกน้อยๆ ตกไม่เยอะ รถเครื่อง คำว่ารถเครื่องหมายถึงมอเตอร์ไซค์ มันคือรถติดเครื่องนั่นเอง เขาก็เลยเรียกว่ารถเครื่อง สัมมรส ตัวนี้คือคำว่าสับปะรด คนระยองเรียกสัมมรส สัมมรสก็คือหัวสับปะรดนั่นแหละ ต้นสับปะรดนั่นแหละ แต่คนไทยเรียก เอ่อ คนระยองเรียกสัมมรส คำต่อไปค่ะ คำว่าเอ็ด เอ็ดแปลว่าเสียงดัง แปลว่าอื้ออึง อย่างเช่น โอ้ย ดูหนังไม่รู้เรื่องแล้ว พวกมึงนี่เอ็ดจัง อ่า เอ็ดก็คือเสียงดังจัง เท่านั้นเอง ผ้าผวย คำนี้บางบางบางภาคก็ใช่นะคะ ผ้าผวย ผ้าผวยก็คือผ้าห่ม ผ้าห่มธรรมดาธรรมดาเนี่ย คนระยองเรียกผ้าผวย ครูก็ใช่ ครูก็ติด ครูก็เรียกผ้าห่มว่าผ้าผวยกัน หัวโปก หัวโปกเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงเดินไปแล้วก็มีอะไรขวางอยู่ เอาหัวไปโขกมันโปกนั่นแหละเขาเรียกหัวโปก ก็คือหัวโขก เจ็บหัว หัวตุยไป หัวโนไป เท่านั้นนะ อ่า ต่อไปจ้ะ ต่อไป ตังกะวาน ตังตะวานหรือตังกะวานก็ได้ค่ะ หมายถึงเมื่อวานนี้ เช่นบอกว่า โอ้ย ฝนน่ะ ฝนน่ะตกหนักตั้งตะวาน วันนี้ไม่เห็นมีเลย วันนี้ไม่ตก ตกตั้งตะวานเยอะ เยอะแยะ คือคือตกมากมาย แต่ถ้าจะพูดเป็นภาษาระยองจริงๆ เขาใช้กันว่าบานเบอะ ฝนตกกันบานเบอะเชอะแชะไปหมด แปลว่าไง แปลว่าตกมาก เยอะแยะ นะ คำต่อไปค่ะ กระเทิบ กระเทิบมานั่งตรงนี้ แดดมันร้อน ก็ขยับก้นนั่นแหละ ก็คือกระเทิบ นะ อีกคำหนึ่งค่ะ หลุมเล็กๆ อยู่บนถนนนะคะ ที่เวลาเวลาไป ไปขับรถแล้วเจอถนนที่มันเป็นดินแดงๆ แล้วก็มีหลุม เล็กๆ เล็กๆ นั่นแหละ คนระยองเรียกกะลูก เดินดีๆ ขับรถดีๆ เดี๋ยวมันตกกะลูก เป็นหลุมเล็กๆนะคะ ขนมครกนั่นแหละ ใช่ ต่อไป ขดข้าว ขดข้าวจากหม้อ เตรียมจะกิน ก็คือตักข้าวนั่นเอง ตักจากหม้อ จากใช้อุปกรณ์ในการตักเรียกว่าขด กองหลัง กองหลังก็คือขึ้นขี่หลังอะค่ะ กองก็ได้ กองหลังก็ได้ ขี่หลัง ป๋าก็ได้ อันน่ะคำเดียวกัน กองก็คือขึ้นไปขี่หลังเหมือนในนิยายเกาหลีที่ว่านางเอกขึ้นขี่หลังพระเอกและแบบนั้นเขาเรียกกองหลัง นะอ่ะต่อไป ที่นี่มันจะมีคำที่ที่มันติดปากที่คนก็ชอบล้อเราคือคำว่าฮิ คำว่าฮิเนี่ยมันไม่ใช่ศัพท์ไม่ใช่คำ ที่จะต้องแปล มันคือมันคือสร้อยคำ เช่นคำว่าซิคำว่านี้คำว่านะ พูดไปก็ต่อท้ายไป เช่นสบายฮิ เย็นฮิ เห็นไหมคะ รู้ไหมทำไมว่านางยักษ์จึงไม่ขึ้นไปบนเกาะแก้วพิสดารยืนแช่อยู่ในน้ำอยู่นั่นแหละ นางยักษ์ก็ตอบว่า ในน้ำก็สบายดี มันเย็นฮิ พันนี้ นางยักษ์ก็เลยไม่ขึ้นบนที่เกาะแก้วพิสดาร มา หรือตัวอย่างคำพูดคนบ้านบน ข้าวในกระอาบแม่หยัดมาเต็มฮี แปลว่าอะไรแปลว่าข้าวในกลองน่ะแม่ใส่มาเต็ม ก็เป็นแม่หยัดมาเต็มฮี หยัดมาเต็มคือใส่เต็มหยัดนี่ก็มามาจากคำว่าใส่ก็ได้ หรือตัวอย่างเป็นสาวเป็นแส่ไม่น่าเป็นคนขี้คลานขี้คลานก็คือคนขี้เกียจเสียดายฮี เสียดายเฉยๆนะลูกเสียดายเฉยๆฮีเป็นแค่สร้อยคำ แล้วก็คำที่เขาชอบล้อเรา ระยองฮิสั้นจันฮิยาวตราดไม่มีฮิ คนตราดบอกไม่จริงอะไม่จริงเถียงตายเลยคนตราดบอกว่าระยองอะฮิสั้นจันฮิยาวตราดฮิยายเขาว่างั้น ไปหาดูนะครูก็ไม่รู้กันอ้าว ต่อไปคำที่สองที่ติดปากนะคะ ถ้าไม่ใช่คนระยองจริงไม่ใช่ คำว่าเฉด เฉดนะไม่ใช่เช็ดนะเฉดอ่านว่าเฉด เฉดมันหมายถึงหมดเลยไม่มีเหลือหลอ กระดอกระเดีย เช่นโอ้ยหมดเฉดหมดแล้วตายเฉดตายแล้ว ตัวอย่างตัวอย่างอันนี้เขาก็พูดเป็นคำล้อคนระยองเหมือนกันว่าทางมันขดคือทางมันไม่ตรง รถมันฝัด ฝัดหมายถึงรถมันเวียง สัมมรดปลูกไว้ไม่ได้ยัดก็คือไม่ได้กินควายมันฝัดซะเฉด แปลว่าอะไรอ่ะ ทางมันขดรถมันฝัดสัมมรดปลูกไว้ไม่ได้ยัดควายมันฝัดซะเฉด ก็คือทางมันก็ไม่โกง รถมันก็เอียงไปเอียงมา ปลูกสับปะรดไว้ไม่ทันได้กิน ควายมันฝัดก็คือมันกินซะเฉดกินซะหมดเลยไม่เหลือประมาณนี้เนาะ ตัวอย่างที่สองค่ะไอแดงมันหิวมาแต่ไหนเนี่ยหยัดขนมจีนในครัวหมดเฉด หยัดตัวนี้ไม่ใช่คำไม่สุภาพเนาะมันแปลว่ากิน หยัดขนมจีนในครัวหมดเฉดก็คือหิวมาแต่ไหนล่ะมาถึงก็กินขนมจีนในครัวเกลี้ยงไม่เหลือไม่หลอนะ ตัวอย่างสุดท้ายไปตลาดก่อนนะทุ่มแล้วเดี๋ยวหวายเฉด ตลาดวายแปลว่าอะไรแปลว่าคนหมดแล้วไม่มีเหลือไม่คงไม่ขาดกลับกลับหมดแล้ว ก็เลยต้องรีบไปกลัวตลาดวายเฉด คำที่สามค่ะคำว่าเป็น ไม่อ่านว่าเป็นนะคะอ่านว่าเป็นเป็นเลยเสียงสั้นๆเลยแปลว่ามากแปลว่าเยอะแยะบานเบอร์ก็ได้ อันเนี้ยคนตะพงชอบพูด ครูมีเพื่อนอยู่ตะพงเอะอะมันก็เป็นเอะอะมันก็เป็นเช่นอุ้ยดีเป็นดกเป็นอยากเป็น เช่นตัวอย่างโอ้ยลูกผู้ใหญ่น่ะดีเป็นแปลว่าโอ้เป็นคนดีมาก ทุเรียนในสวนละก็ทุเรียนสวนนายละดกเป็นแปลว่าอะไรดกมากออกลูกเยอะ เด็กเล็กมันบนการบ้านของครูเนี่ยอยากเป็นแปลว่าอะไรอ่ะ อยากมาก นะ การบ้านครูเนี่ยยากมาก เด็กคนเนี้ยเขาบอกเขาพูดไม่เป็นนะแต่เขาก็ภูมิใจ ระยองมีภาษาถิ่นแต่เป็นภาษาเนอเนอน้อยแต่มีศัพท์นะคะนอกจากศัพท์ที่ให้แล้วเนี่ยครูมีศัพท์จากที่ครูรู้จักเนี่ย เคยได้ยินคนก็พูดกันเนี่ยเอามาเล่าอีกอ้าวดูเช่น คำที่หนึ่งอ่านว่าอังงะอังกะ อังงะอังกะหมายถึง จะทำก็ไม่ทำเงื้องาอยู่นั่นแหละไม่ทำสักทีจะจะจะเนี่ยเขาเรียกคนอังงะอังกะ กระเลือกกระหลน กระเลือกกระหลนหมายถึงรีบรีบร้อนรีบมากจะทำนู่นทำนี่ยิบพิษยิบพลัดหลงหลงลืมลืมเนี่ยเขาเรียกกระเลือกกระหลนคนระยองชัดเลยกระเลือกกระหลน ขี้ก๋อง ขี้ก๋องก็เมื่อกี้นะ คำเดียวกัน ขี้หลังนะคะ กะเต๊อะ คำนี้อย่าได้ให้ใครว่าเราเชียว กะเต๊อะหมายถึงแต่งตัวขี้ริ้วขี้เหร่ลุ่มล่าม เหมือนบ้านนอกนะ กะเต๊อะเนี่ยบ้านนอกนักเลย กระผึบกระผับ กระผึบกระผับเนี่ยเป็นเป็นคนซุ่มซ่าม เดินเตะหนู่นโครมเตะนี่โครม ทำนั่นหกทำนี่หกเลยกระผึบกระผับ คำว่ายัด เมื่อกี้ก็ให้ตัวอย่างไปแล้ว ยัดก็คือกิน หรือใส่เข้าไปมากๆ แต่ส่วนมากจะใช้กับคำว่ากินนี่แหละ ยัดเข้าไปเยอะๆลูก กินเยอะๆ คำว่ามอง มองแปลว่านอนพัก ไม่สบายวันนี้รู้สึกเออเพลียๆนะ หม่องสักแป๊บเนี่ยก็คือไปนอนพักสักแป๊บสักสิบนาทียี่สิบนาที กระเดียว กระเดียวเนี่ยแปลว่าสักครู่ โอ้ ขอหม่องกระเดียว จะได้มีแรงทำงาน ขอหม่องกระเดียวก็คือขอนอนพักสักครู่นั่นเองเนาะ คำว่าบันบน บันบนเนี่ยเขาจะรู้กันว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ลึกๆ เช่นเมื่อก่อนมาบตาพุดเนี่ยและแถวแถวใกล้ๆริมถนนเนี่ยเขาเรียกว่าบันล่าง บันล่างเนี่ยก็จะพูดไม่ค่อยเน้อเท่าไรอะ แต่ถ้าเป็นลึกเข้าไปอีกแถวแถวเนินพยอมแถวแถวใกล้ๆสายไม้นู่นเขาเรียกบันบน คนบันบนเนี่ยแต่งตัวก็กระเตอะ พูดก็เนอภาษาระยองก็ชัด ชัดซะเฉดเลยประมาณนี้เนาะคำว่าบันบนหมายความว่างี้ อ่ากลับสู่ภาษากลางค่ะ ครูไม่ใช่คนระยองนะคะครูเกิดที่กาญจนบุรีภาษาบ้านครูก็เนอฉันเป็นคนกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วง เกิดเมืองกาญพ่อก็เมืองกาญแม่ก็เมืองกาญปู่ย่าตายายอยู่ที่นี่หมดเลย นี่ภาษากาญจนบุรี เวลาครูไปเยี่ยมญาติครูก็จะพูดแบบนี้ แต่ครูมาโตที่จังหวัดระยอง มีเพื่อนคนระยองเรียนที่ระยองตั้งแต่อนุบาลจนจบม ห้า เพราะฉะนั้น พูดเป็นค่ะพูดเป็น จริงๆเนี่ยครูพูดเป็นเพราะครูไปล้อเพื่อนขำเพื่อนล้อไปล้อมาพูดได้พอพูดได้เนี่ยเพื่อนรัก เพราะเพื่อนรู้สึกว่าเราไม่ได้ล้อและเราพูดเพราะเราตั้งใจที่จะพูดกับเขาสื่อสารกับเขาครูมีเพื่อนเป็นเด็กตะพงเยอะมากเลย นะก็พูดกับเขา ไม่อายนะคะไม่อายในภาษาถิ่นของเรา ไปไหนใครมาล้อจังหวัดระยองครูก็จะพูดภาษาระยองใส่ พูดได้ ถ้าสนใจอยากพูด มาเรียนกับครูก็ได้นะคะ โอเคค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะไปละนะสวัสดี